สวัสดีครับผมชื่อวิโรจน์ธีระดมลตระกูลนะครับชื่อเฮียชัยนะครับก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวอายุ50ปีแล้วก็มาทำซิกแพค จริงๆผมเป็นคนรักสุขภาพดูแลสุขภาพแล้วก็เล่นฟิตเนส มานานมากจ้างเทรนเนอร์7หลักก็มีครับผมก็เคยจ้างมาแล้ว ก็ไม่ได้ผลอะไรพอผมมาเห็นทางลัดอย่างนี้ผมก็ เลือกทางลัดดีกว่า <laughs> พอดี วันนั้นเปิดดูใน Facebook นะครับแล้วก็เจอ เฟซของ BCS ขึ้นมาก็เห็น ราคาแล้วก็เห็นว่า เราเคยใฝ่ฝันอยากมีซิกแพคก็เลย ตัดสินใจทักไปเลยครับ ไม่กังวลนะครับเพราะว่าได้คุยกับคุณหมอแล้ว คุณหมอท่านก็ดูแล้วมีความชำนาญนะครับให้ความเชื่อมั่นกับเรา ก็เริ่มจากคุณหมอก็ได้ทำการ เจาะ ตรงส่วนที่คุณหมอวางแผนไว้แล้วก็ดูดส่วนพวกไขมันพวกเลือดพวก น้ำเหลืองอะไรออกไปแล้วก็ไป คัดแยกส่วนดีเข้ามาฉีดตามที่คุณหมอกับเราวางแผนกันไว้ว่าเราต้องการ ส่วนบล็อกตรงไหนบ้างซิกแพคตรงส่วนไหนบ้างแล้วก็มีการวางโฟมบล็อกแล้วก็แพ็คไว้เลยครับ ก็คุณหมอก็ทำการดูดจากส่วนหน้าส่วนข้างหน้าเสร็จแล้วก็ส่วนข้างๆนี้ด้วยครับ ส่วนข้างๆคุณหมอก็ ดูดไป ก็ยังออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอก็โดยการอาจจะเดินเบาๆบ้างหรือเข้าคลาสที่ค่อนข้างจะแค่เป็นแอโรบิกหรือเป็น step อะไรแค่นั้นครับคลาสที่มันหนักๆผมก็หลีกเลี่ยงก่อน พอรู้สึกว่า body ร่างกายเราเนี่ย มันโอเคเราชอบของร่างกายแล้วเราก็อยากจะใส่กางเกงว่ายน้ำหรือใส่โชว์สรีระร่างกายก็เลยเดี๋ยวจะมี plan พาคุณแฟนไปภูเก็ตครับ ฝากท่านที่ คิดอยากจะมีซิกแพค โดยวันเดียวนะครับ <laughs> ก็ ขอแนะนำที่นี่นะครับเพราะว่าที่นี่ ทีมงานมืออาชีพจริงๆที่สำคัญที่สุดก็คือคุณหมอนะครับคุณหมอท่านเป็นคุณหมอที่ เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมโดยตรง มั่นใจได้ 100% ครับแล้วการพักฟื้นหรือสถานที่พักฟื้นนี่ โอเคครับ